สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Unbox Hermes อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้ว on ไปนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะ on ต่อกันไม่นาน เพราะว่าฟุตเก่ายังไม่ได้ออกจากกล้องเลย เชื่อว่าปัจจุบันนะคะ คือเมื่อวานนะคะ ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมทีนี้เอเซก็ไลน์มาบอกว่าเขาเตรียมซองอั่งเปาไว้ให้นะคะ ก็คือเขาไม่ได้เตรียมตังค์ให้เราแต่เขาเตรียมซองอั่งเปาเปล่าให้เราจริงๆอ่ะ ก็เลยเข้าไปเอานะคะ ก็คือน้องคนนี้ นะคะอั่งเปา Hermes ก็น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวแกะอั่งเปาให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งปีนี้ 2567 นะคะ เป็นปีมังกร detail ตรงนี้ค่ะคำว่า Hermes ก็จะเป็นแบบปกติเป็นม้าใช่ปะอันนี้เป็นมังกรนะคะ ก็เป็น detail ที่น่ารักนะคะหนึ่งกล่องก็บรรจุไปด้วย 10 ซองนะคะ พอเปิดมาซองอั่งเปาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เหมือนริบบิ้นนะ เหมือนมังกรแลบลิ้นอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาจีนน่าจะแปลว่าแบบร่ำรวยเงินทองเรื่องการเงินแน่ๆ คือปกติตรุษจีนเขาต้องอวยพรเรื่องการเงินใช่ไหม แล้วก็พอหันมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น detail ตรงนี้ที่กัดบอกว่าเป็นรูปมังกรนะคะ แล้วพอเปิดมาความน่ารักของมันคือ อันนี้มันเหมือนกับแลบลิ้นใช่ปะ แล้วพอเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ชืบมันดึงด้านหน้ามาค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น detail รูปแบบรูปส้ม รูปเงิน รูปทอง ก็คือรูปความหมายดีๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็ใส่เงินตรงนี้ ใส่เงินลงไปตรงนี้ ชึดๆ แล้วเราก็ปิดซอง แต่ปิดซองเนี่ยเราก็ ดึงอันนี้กลับมาได้ เอ้ย น่ารักนะ นี่ อันนี้ก็เป็นของที่เขาแจกให้ลูกค้านะคะ กัดก็ได้มา หนึ่งกล่อง 10 อัน ไม่รู้จะไปแจกให้ใคร เพราะว่า ตัวกัดเองปีนี้ก็ทำซองอั่งเปาบริษัทตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่นี้ก็อาจจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะ ปีนี้เป็นปีมังกร มังกร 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 ทีนี้เราเข้าไปถึงช็อปแล้วก็แบบมือเปล่าไม่ได้ เข้าใจใช่ปะมือเปล่า ออกมามือเปล่าไม่ได้ออกมาได้แค่นี้มันไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบ ลั่น <laughs> ลั่นนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ของแบบ accessory เยอะ รอบนี้ได้เป็นของเกี่ยวกับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวมานั่งแกะให้ดูกันเลยแล้วกัน อ๋อ เมื่อวานที่ไปอ่ะด้วยความที่ตอนเย็นก็มีงานเลี้ยงของเอเมกต่อใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น้องนนท์เขาใส่รองเท้าผ้าใบไปแล้วเขาก็แบบอุ้ยอยากได้รองเท้าใหม่จัง ก็เลยได้รองเท้ามาใหม่เลยค่ะ เป็นรองเท้าของผู้ชายนะคะ เป็นโลเฟอร์ แต่ว่าเป็นโลเฟอร์หนังกลับนะคะ พอ detail เขาก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นสีดำแต่ว่ามันก็จะมีความคลาสสิกนะคะ อย่างทุกของรองเท้า Hermes เนี่ยค่ะ พอแกะออกมาเนี่ยเขาจะให้ถุงผ้า คนละคู่นะคะ ทุกครั้ง ซึ่งพอแกะออกมาเนี่ยโลเฟอร์นี้เป็นไซส์ 42 นะ เมื่อวานใส่ไปละ แต่ก็แบบใส่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะ detail ก็จะมีความแบบหัวเป็นไคลี่นะคะ เห็นไหม เป็นอย่างเงี้ย สามารถทำได้ ที่สามารถแบบแกะออกได้แต่ก็ไม่รู้จะแกะออกทำไมนะ คือเขาไม่แกะออกกันอะเขาก็ล็อกไว้อย่างเงี้ยแหละให้มันรู้ว่าแบบเป็นรองเท้าของ Hermes นะไม่งั้นไม่มีใครรู้ ซื้อคู่ตั้งหลายหมื่นนะคะ แล้วก็เป็นส้นไม้ เชื่อป่ะตอนแรกกันนึกว่าเขาหนักแล้วใส่ไม่สบายแต่กัดอะลองใส่ ใส่สบายว่ะคือตอนจบอะนนท์บอกว่าเอ้ยกัดมันใส่สบายกว่าที่นนท์คิดว่ะเพราะเราอะมีภาพจำว่าแบบรองเท้าแบรนด์มันต้องแบบไม่สบายแน่ๆแบบเนี่ยแบบกัดตายไปเลยอะแต่อันนี้พอใส่แล้วก็แบบ ไม่แย่ไม่แย่ขนาดนั้นนะคะก็อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเดี๋ยวเอาขึ้นไปเก็บบนห้องแต่เวลากัดเก็บอะ กัดก็เก็บใส่ถุงผ้าอย่างนี้ไว้นะแต่ว่าไม่ได้เก็บกล่องแค่นั้นเองนะคะต่อไปนะคะไม่มีการอารัมภบทนะเราก็จะ ชึกๆกันเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้กัดไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ซื้อมาหลายอย่างมากเมื่อวาน อ๋อเข็มขัดแน่เลย ป้าฝากซื้อเข็มขัดนะคะก็เป็นเข็มขัดสีโกค่ะแล้วก็ข้างในเป็น รูปตัว H แต่เป็น H แบบ H แบบมินิมอลอะ H แบบน่ารักแบบตะมุตะมิแบบเบาๆก็พอ เราไม่ต้อง ให้เขาเห็นว่าแบบเราเป็น H ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ซึ่ง อันนี้น่าจะเอวแบบ3ได้ถึงเอว30แบบเพราะว่าก็เอว28ก็ใส่ได้ พอใส่แล้วเขาก็จะมีความแบบเป็น H ป๊อปเบาๆเบาๆเบาๆนะคะแบบเบามากๆอันนี้คือ ไม่ได้ตะโกนขนาดนั้นคือแบบเอาไว้แต่งตัวเรียบๆนะคะแต่ก็แอบ เป็น Hermes เบาๆเพราะปกติเข็มขัด Hermes จะเป็นตัว H ใหญ่ๆใช่ปะแต่เนี้ยเป็น H เหมือนกันแต่เป็น H ที่แบบ H ที่เล็กลงมานะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถาดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคือมันใกล้ตรุษจีนไงเราเลยบอกว่าเอาของสีแดงๆมาให้เราดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นถาด สวยมาก สวยแบบ ความสีแดงความทองอะค่ะ แล้วเป็นแบบถาดเซรามิกและด้านล่างมี ผ้ากำมะหยี่นะคะเวลาวางไปปุ๊บอะมันจะไม่โยกไปโยกมานะคะเนี่ยอย่างเงี้ย มองเห็นปะเนี่ยพอวางปุ๊บอะมันจะติดมันจะแบบไม่ลื่นนะ แล้วก็แบบ ชัดมาก โลโก้แบบจึ้งตะโกนแบบอ้ออย่างนี้ไปเลยนะคะก็อันนี้ คือสีแดงบ้านกันมันเป็นสีไม่ดีของบ้านไงแต่ชอบก็เลยซื้อมาก็เลยน่าจะเอาอันเนี้ยไปไว้ในห้องน้ำถ้าไม่ห้องน้ำก็ อันเนี้ยซื้อมาเพราะชอบมากแต่ว่าจะใช้หรือจะอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าสวยมากนะคะ จะเป็น ของที่ซื้อเป็นของขวัญตรุษจีนนะเดี๋ยวแกะเวลาเขา SA เขาเตรียมอะไรไว้ให้เราอะค่ะเขาจะเหมือนกับเขาจองอะเขาก็จะปริ้นชื่อเราแปะไว้ว่าแบบ อันนี้ขอจองไว้ก่อนนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยก็ จองไว้ แบบขอดูอันนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวกัดแกะโบออกอันนี้น่าจะเป็นของที่กัดให้ผู้ใหญ่ว่ะ แกะโบออกแล้วก็ต้องจำให้ได้นะว่าใส่ยังไงเนี่ย เป็นแก้วค่ะเซตแก้ว ซึ่งเซตแก้วเขาก็จะมีความแบบ ตรุษจีนอะเนาะ Hermès แอร์ใจ นี่เราเป็นการรีวิวแบบเปิดให้ดูเปิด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 อย่างเดียวเลยนะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นกล่องแก้ว ที่เดี๋ยวต้องหาวิธี ผูกโบคืนให้ได้ มาสำหรับอันต่อไปนะคะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ตอนจบกล่องใหญ่นะเอาแบบ ตัวที่แบบไล่เลียบปลายทางนะคะอันนี้ก็มีทั้งหมด4อันอันนี้ก็ซื้อมาใช้เองที่บ้านนะคะเพราะว่า กัดเป็นคนชอบกินชาแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้ใช้งานนะคะเป็นแก้วชาโมเสกนะคะ เป็นลายโมเสก ซึ่งถามว่าราคาแก้ว Hermès มันแพงกว่าแบบแก้วเซรามิกอื่นๆไหมคือถ้าเซรามิกไม่มีแบรนด์อะแพงกว่าแต่ว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ผู้กัดใช้คือการใช้แก้วหยกหรือแก้วของแบรนด์ญี่ปุ่นที่ผู้กัดใช้อะที่ไปซื้อมาที่โอตารุอะก็แก้วละใบละแบบ 8-9 พัน 10,000 อยู่แล้วก็เลย ไม่รู้สึกว่าต่างกันมากนะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออยากทำยอดด้วย นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ว่านี้แบบซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าถ้าคนที่แบบมีอายุหน่อยหรือแบบคนที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยเขาก็จะชอบกินชาอันนี้ก็จะเป็นแก้วชาที่แบบ ถูกต้องอ่ะเพราะว่ามีอันนี้ให้ใช่ปะมีฝาปิดแล้วเวลาเรารินแก้วบางทีอย่างเงี้ยเขาชอบอย่างงี้ชอบมีฝาปิดเพราะเทออกได้เลยจริงๆมันมีแก้วชาอีกรุ่นนึงแต่ว่าแก้วชารุ่นนั้นไม่มีฝาปิด แล้วกัดมองว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะถ้ามันจะต้องครบอ่ะมันต้องมีฝาปิดให้นะคะ นี่อันนี้ก็ได้มาทั้งหมด4อันนะคะก็มี แก้วชาทั้งหมด4อัน แล้วก็ก่อนที่จะไป ถึงกระเป๋าที่ได้มาก็คืออันนี้ต้องบอกว่าได้มาแล้วก็แบบ ดีใจด้วยแล้วก็แบบแอบจุกด้วยนะคะเขาเป็นหมวกนะคะเป็นหมวกที่เป็นทำมาจากขนกระต่ายชั้นในนะคะแต่ถ้าทุกคนจะเห็น detail คือน้องเป็นหมวกที่ข้างบนเป็นแบบมีความ Kylie belt อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสีเบจนะคะ ที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันแล้วก็หมวกเป็นทรงแข็งนะคะคือก็ได้เห็นหมวกที่มีอันเนี้ย อยู่ที่โรมที่อะไรเห็นหลายรอบมากแล้วทุกครั้งที่เห็นก็คือชอบเพราะรู้สึกว่ามีความแบบเท่จังหวานจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้ว่าอย่างเงี้ยมันพกพายาก แต่เมื่อวานไปแล้วลองแล้วก็แบบมันสวยจริงๆแล้วก็มีไซส์ที่เราใส่ได้นะคะตอนซื้อไม่ถามราคาพอบิลออกมาแล้วก็แบบ จุกนะคะก็ถือว่านี้จุกอยู่แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ถ้าใครชอบแบบ หัวเข็มขัดสไตล์แคลรี่อ่ะน่าจะชอบเพราะว่าใส่ปุ๊บ ถ้าเวลาจะคุยกับใครต้องก้มนิดนึงนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราใส่ของอะไรอยู่นะคะแต่ก็อันนี้ก็คือมันเป็นทรงที่แบบเห็นไหมปีกมันชัดทุกอย่างมันชัดคือมันดันทรงอะไรทุกอย่างมาให้เราเรียบร้อยแล้วอะ ก็แบบอาจจะต้องดูแลดีหน่อยนะคะซึ่งอันนี้ก็แบบคือนนท์อ่ะเขามีหมวกทรงนี้เยอะอยู่แล้วกัดก็มองว่า ถ้าเธอมีหมวกทรงนี้เยอะฉันก็เพิ่มให้เธออีกใบหนึ่งละกันเพราะว่าคิดว่าผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้ชายหน้าหวานไงนนท์เขาเป็นผู้ชายหน้าหวานเนาะอันนี้ก็จะมีความแบบ Kylie belt เบาๆนะคะ นะ แบบใส่เนี่ยวันนี้ก็แค่ใส่เสื้อยืดกับกางเกงมันก็แบบ มันก็เพิ่มความชิคความแบบ อะไรให้เราได้อยู่นะคะสำหรับใบนี้แต่ว่า ราคาก็คือแบบ จุกนะคะจุกมากจริงๆมาสุดท้ายนะคะตอนแรกก่อนเข้าไปอ่ะกัดบอกเขาว่ากัดอยากได้กระเป๋าใบเล็กๆบ้างที่แบบเอาไปต่างประเทศ cross body ได้เขาก็เลยบอกว่ามีมินิเอเวอลินนะคะสีดำให้เข้ามาเอาด้วยจะเอาไหมกัดบอกเอาแต่พอไปถึงก็บอกว่าคุณกัดใบนี้เพิ่งเข้ามาวันสุดท้ายนะคะตอนนี้เขาเอามาให้ก็คือแกะกล่อง seal เลยนะคะก็คือเป็น Picotin แต่ว่ารุ่น Picotin เนี่ยคนส่วนมากก็จะคุ้นเคยกันในนามของ Picotin ที่เป็นหนังใช่ป่ะย้วยๆหน่อยบางคนอาจจะไม่ชอบแต่กัดดันไปเจออันนี้ซึ่งมันมีความแบบเท่สปอร์ตนะคะน้องก็คือ Picotin Lock นะคะก็จะมีแบบ Picotin Cargo ก็คือ ชื่อ Picotin Cargo นะคะเป็นสีที่แบบเอ้ยสวยแล้วเขาก็บอกว่าคุณกัดแต่ให้เลือกใบเดียวนะก็เลยเลือกใบนี้มาก่อนนะคะพอรู้สึกว่าชอบ ทรงมันได้นะคะ นี่ ชื่อตึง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 เป็นสายหนังนะคะนี่ เห็นเท่านี้ทุกคนอาจจะยังไม่ get แต่เห็นตรงนี้อาจจะ get แล้ว ขออนุญาตเอาดันตรงนี้ออก นี่สวยไหมแล้วพอความเป็น Picotin Cargo อะค่ะคือตรงเนี้ยสามารถใส่ของได้นะดูนี่ดิ ไอ้ยะ ตรงเนี้ย ไอ้ยะ เอาซิ ก็คือใส่ลุยนะคะใส่ได้ มาพร้อมกับอะไหล่ น่าจะเป็น สี พาราเดียมปะ นี่สีนี้อะไร เวลาเขาซื้อ Hermès กันเขาก็จะเล่นที่อะไหล่กันด้วยนะคะแล้วก็กระเป๋าทรงนี้ไม่มั่นใจ ว่า ใส่ตรงนี้มา ใช่ไหมเขาจะดึงตรงนี้มา แบบดึงตรงนี้มาดึงสายเข้ามาแล้วก็ ห้อยที่ล็อกตรงนี้ อ่ะเขาก็จะมีความแบบ อ่ะถูกต้องทรงกระเป๋า อ่ะด้านล่างนะคะเป็นฐานหนัง ชัดเจนวางของได้ อ่ะก็อย่างที่บอกนะพอซื้ออย่างนี้มาเขาก็จะมีแบบอ c เซสซอรี่มาให้นะคะไม่ใช่แค่นี้มีน้องม้ามาให้ด้วยนะคะที่เราเรียกกันว่าน้องม้าเพกาซัสเพกาซัสนะคะในวงการเขาเรียกว่าน้อง โรดิโอมั้งแต่ถ้ามีปีกเขาจะเรียกเพกาซัสซึ่งอันนี้ค่ะจะ offer ขายเวลาที่แบบขายกระเป๋าให้นะคะ ซึ่งกัดเลือกเขาให้มาเลือกเอามาให้เลือก2ตัวตัวนึงมีปีกตัวนึงไม่มีปีก สวยๆอย่างเราก็ต้องเลือกตัวที่มีปีกอยู่แล้วนะคะ มีปีกออกช็อปสีแซ่บนะแล้วพอเอามาห้อยคู่กันสมมติห้อยฝั่งนี้ อ่ะ มันก็จะแบบ ไปไหนเขาก็รู้แหละว่าอันนี้ Hermes นะคะสำหรับ unbox แบบเร็วๆนะคะ ที่เมื่อวานไปช็อป Embassy มา เวลาการช้อปปิ้ง เวลาเราเข้าวงการนี้มาค่ะ เขาก็จะมีคำพูดว่าแบบเราต้องมี SA นะ SA นะคำว่า SA ก็คือแบบเซลล์ที่ดูแลเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเราต้องแบบเจอคนที่คลิกกันคือแบบเราคุยกับเขาได้นะ เรา บางคนก็จะแบบ nice friendly หรือแต่ละคนก็จะมีวิธีต่างกันแต่อย่างของกัสอะได้พี่ผู้หญิงที่เขาก็ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็แบบให้หาอะไรให้ก็ช่วยดูแลอะไรเงี้ยไม่เหมือนบางคนที่แบบหายต่อมไปเลยนะคะ ก็ หวังว่าใครที่เข้ามาดูรีวิวแล้วอยากเข้าวงการมานะคะ ก็คืออย่างที่บอกคือเข้าวงการนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องพร้อมก็คือแบบใจคุณนะคะ ใจคุณต้องพร้อมมาก เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณก็จะวือวืออยากได้ไม่จบไม่สิ้นไงอ้อแล้วก็Picatinny Cargo อะค่ะ เขาไม่ใช่หนังทั้งหมดนะคะ เขาเป็น canvas ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ แต่เป็น canvas ที่หนัก แล้วก็เอ้ยไม่ใช่หนัก เป็น canvas ที่หนาแล้วก็มี texture นะคะ แต่ว่าตรงนี้ทั้งหมดนะคะ trim เป็นสายหนังทั้งหมด อันนี้เป็นหนังทั้งหมดนะคะ รู้สึกเขาเรียกสีคาราเมลมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นะคะสำหรับ อุ้ยเพิ่งเห็นว่า match กันกับหมวก นะคะสำหรับคลิป Unbox ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นคลิปที่แบบมาเร็วไปเร็วเค็มเร็วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะ Unbox 2 ใบนี้นะคะ เป็น Hermes ที่กดได้จากออนไลน์ช็อปไทยนะคะ กดได้มา 2 ใบ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย